ณอาณาจักรเวียงแก้วมหานคร พระเจ้าวิเชียรกษัตริย์หนุ่มผู้ทรงธรรมและกล้าหาญได้รับปากกับพ่อปู่ฤาษีศิลา ผู้บำเพ็ญเพียรในถ้ำลึกลับ ว่าจะไปนำศพที่ห้อยหัวอยู่บนต้นตะเคียนคู่ในป่าช้าวัดร้างท้ายเมือง มาประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์เพื่อบ้านเมือง ในคืนเดือนมืดที่เงียบสงัด เสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆ พระเจ้าวิเชียรเดินฝ่าความมืดเข้าไปปีนต้นตะเคียน และตัดเชือกที่มัดศพนั้นลงมา เมื่อแบกศพขึ้นบ่าเพื่อเดินกลับ ศพนั้นกลับส่งเสียงหัวเราะแหบพร่าข้างหู เฮ้เฮ้ท่านผู้เจริญ ท่านช่างมีความเพียรพยายามเหลือเกิน ข้าคือเจ้าพ่อเวตาล วิญญาณที่สิงสถิตในซากศพนี้ หนทางยังอีกยาวไกลและวังเวงนัก เพื่อไม่ให้ท่านง่วงเหงาหาวนอน ข้าจะเล่านิทานอะไรสนุกสนุกให้ฟังเรื่องหนึ่ง แต่มีข้อแม้ว่า ระหว่างที่ข้าเล่า ท่านห้ามพูดอะไรทั้งนั้น หากท่านเผลอพูดเมื่อไหร่ข้าจะลอยกลับไปที่ต้นตะเคียนทันที ฟังนะท่าน กาลครั้งหนึ่ง ณ เมืองพิษณุโลกสองแคว มีชายหนุ่มรูปงามสามคนเป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสามมีความเก่งกาจคนละด้าน เจ้าขวัญ ลูกเศรษฐี รูปหล่อ ร่ำรวย แต่งตัวดี สายเปย์ เจ้าแก้ว ลูกปราชญ์มีสติปัญญาเป็นเลิศ เชี่ยวชาญตำรา สายสมอง เจ้ากล้า ลูกแม่ทัพ ร่างกายกำยำ เชี่ยวชาญอาวุธ สายบู๊ วันหนึ่ง ทั้งสามเดินทางไปเที่ยวงานลอยกระทงที่เมืองสุโขทัย และได้พบกับหญิงสาวนางหนึ่ง ชื่อแม่บัวบาน นางสวยหยาดเยิ้มดังนางฟ้าจำแลง ทั้งสามตกหลุมรักนางทันที เจ้าขวัญเข้าไปหาก่อน มอบปิ่นปักผมทองคำให้นาง บอกว่า ความงามของน้องต้องคู่กับทองคำของพี่ ถ้าได้แต่งกับพี่น้องจะสบายไปทั้งชาติ เจ้าแก้ว คนฉลาด แต่งกลอนจีบนางทันที เปรียบเปรยความงามนางกับดวงจันทร์ และแสดงคารมคมคาย จนนางยิ้มอาย เจ้ากล้า คนเก่ง ประกาศก้องว่า หากใครหน้าไหนมารังแกน้อง พี่จะฟันมันด้วยดาบเล่มนี้ พี่จะปกป้องน้องด้วยชีวิต แม่บัวบานยิ้มรับไมตรี แต่ไม่ตอบรับใคร จากนั้นนางหยิบดอกบัวขึ้นมาดอกหนึ่ง เด็ดกลีบออก แล้วนำดอกบัวนั้นมาทัดที่หูซ้าย ยิ้มให้ชายหนุ่มทั้งสาม แล้วเดินจากไปโดยไม่พูดสักคำ ชายหนุ่มทั้งสามงงเป็นไก่ตาแตก ไม่เข้าใจความหมาย เจ้าขวัญคิดว่านางคงชอบทองของตน เจ้ากล้าคิดว่านางคงชอบความแข็งแกร่ง เจ้าแก้วผู้มีปัญญาหัวเราะแล้วบอกว่า พวกเองนี่ไม่รู้อะไรเลย นางใบ้หวย เอ้ย ใบ้คำตั้งหาก การที่นางเอาดอกบัวทัดหูซ้าย แปลว่านางมีใจ และบอกใบ้ที่อยู่ของนาง เจ้าแก้วตีความปริศนาจนรู้ว่านางคือลูกสาวคหบดีเมืองกำแพงเพชร ทั้งสามตามไปจนพบนางและสู่ขอตามประเพณี แต่พ่อของนางบอกว่า ลูกข้ามีคนเดียว พวกเองมีสามคน ข้าให้ลูกข้าเลือกเองไม่ได้ เพราะจะเสียน้ำใจกัน ให้พวกเองตัดสินกันเองว่า ใครควรคู่กับนางที่สุด เวตาลหยุดเล่าแล้วยื่นหน้าเน่าเปื่อยมาถามพระเจ้าวิเชียร ท่านราชา ท่านผู้ทรงภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินสยาม ลองตอบข้าสิว่า ในบรรดาชายหนุ่มทั้งสามคนนี้ เจ้าขวัญ รวย เจ้าแก้ว ฉลาด รู้ใจ หรือเจ้ากล้า ผู้ปกป้อง ใครสมควรจะได้แต่งงานกับแม่บัวบานมากที่สุด จงตรองดูให้ดีเถิด ถ้าท่านรู้แล้วไม่ตอบ ขอให้หัวของท่านแตกเป็นเจ็ดเสี่ยงเดี๋ยวนี้
กลับมาที่ป่าช้า ภาพพระราชาเดินแบกศพอยู่ สีหน้าครุ่นคิดหนักมาก เวตาลยื่นหน้ามากวน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ว่าอย่างไรท่านราชา เจ้าคนรวย เจ้าคนฉลาด หรือเจ้าคนกล้า ใครกันแน่ที่เป็นสามีที่ถูกต้อง เงียบทำไมเล่า หรือกลัวหัวระเบิด พระเจ้าวิเชียรถอนหายใจยาว แล้วพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่เฉียบขาด คำตอบนั้นง่ายนิดเดียวเวตาล ชายที่สมควรได้นางไปครอง คือเจ้าขวัญเศรษฐีหนุ่มผู้นั้น เวตาลทำเสียงตกใจแกล้งๆฮะ ท่านจะบ้าหรือ เจ้าขวัญมันมีดีแค่รวย ไม่ได้ใช้สมองไขปริศนา ไม่ได้ใช้แรงปกป้องนางเลยนะ ท่านลำเอียงเข้าข้างคนรวยหรือ พระเจ้าวิเชียรหาใช่ความลำเอียงไม่ แต่เป็นไปตามครรลองครองธรรม เจ้าแก้วผู้ใช้สติปัญญาไขปริศนา เปรียบเสมือนผู้นำทาง หรือพ่อสื่อ ผู้ชักนำให้หญิงชายมาพบกัน หญิงใดย่อมไม่แต่งงานกับพ่อสื่อของตน ส่วนเจ้ากล้าผู้ประกาศตัวปกป้องคุ้มครองภัย เปรียบได้ดังหน้าที่ของพี่ชายที่พึงมีต่อน้องสาว ดังนั้นบุรุษผู้เดียวที่เหลืออยู่และมีความรักต่อนาง โดยไม่ได้มีหน้าที่อื่นเจือปนก็คือเจ้าขวัญ เขาจึงสมควรเป็นสามีของนาง เวตาลหลุดขำ เวตาลเสยะยิ้มกว้างจนเห็นฟันเน่าๆ เวตาล ฮ่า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 ถูกต้อง ถูกต้องที่สุด ความคิดท่านช่างขมคายยิ่งนัก พ่อสื่อกับพี่ชายจะแต่งกับนางได้อย่างไร ฮ่าฮ่า <laughs> แต่ท่านราชาเอ๋ย ท่านลืมกฎของเราไปข้อหนึ่งหรือเปล่า ห้ามพูด ท่านเผลอพูดออกมาแล้ว <laughs> ข้าไปละ เวตาลลอยกลับไปที่ต้นตะเคียนท้ายป่าช้า ทิ้งให้พระราชายืนกำหมัดแน่นด้วยความเจ็บใจที่รู้ทันแต่ยั้งปากไม่อยู่ และแล้วพระเจ้าวิเชียรก็ต้องเดินย้อนกลับไปที่ต้นตะเคียนอีกครั้ง เพื่อเริ่มแบกมันใหม่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของนิทานเรื่องที่สอง